ครับเช้าวันนี้นะครับเราจะได้รับฟังพระวจนะของพระเจ้านะครับผ่านทางผู้ปกครองนายแพทย์สุรพจน์สุวรรณพานิชนะครับในหัวข้อเลือกรักรู้จักใจให้เกิดสุขขอเรียนเชิญครับ
ขอบคุณพระเจ้าและขอบคุณทางโรงพยาบาลนะครับที่ ให้โอกาสมาเรียนรู้ พระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน และสิ่งที่เราเรียนรู้นั้นอย่างที่ท่านผู้นำได้เกริ่นนำไว้ว่าเราจะนำไปปฏิบัติ เพราะฉะนั้นจะเป็นสิ่งที่ ท้าทายในชีวิต ระหว่างสิ่งที่เรารับรู้กับสิ่งที่เราทำ หัวข้อวันนี้เลือกรัก รู้จักใจ ให้เกิดสุข ชีวิตของเราถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า จากเกิดถึงตาย from birth ตัว B ไปถึงตัว D คือ death ระหว่างทางนั้น เราต้องมีตัว C ตัว C เป็นตัว choice เป็นตัว choose คือต้องเลือกทุกวันเราต้องเลือกว่าเราจะคิดอย่างไรจะทำอย่างไรจะอยู่อย่างไรนะครับแต่วันนี้เรามาดูในพระวจนะที่บอกให้เราเลือกอะไร เลือกรัก ทุกวัน มันมีไม่รักก็เกลียด ถ้าไม่ถึงกับเกลียดก็บอกว่าไม่ถูกอารมณ์ไม่ถูกใจ แต่อะไรที่ทำให้เราเป็นสุข รักจะทำให้เราเป็นสุข ใจเราเป็นสุขเพราะนั้นเลือกรักดีกว่า แล้วพระเจ้าก็กำหนดมา นานมาก นานแค่ไหน นานเท่านานนะครับเพราะว่า ใน สมัยที่องค์พระเยซูคริสต์มาอยู่กับเรา พระธรรมบันทึกไว้ในพระธรรมมาระโกนะครับบอกมีธรรมจารย์คนหนึ่ง เมื่อมาถึงได้ยินเขาไล่เรียงกันและเห็นว่าพระองค์ทรงตอบเขาได้ดี จึงทูลถามพระองค์ว่าธรรมบัญญัติข้อใดเป็นเอกเป็นใหญ่กว่าธรรมบัญญัติทั้งปวง ธรรมจารย์ก็ได้ชื่อเหมือนถ้าพวกเราพูดภาษาปกติก็คือว่าเป็นครูสอนธรรมะ ผู้รับใช้พระเจ้าก็เป็น ผู้สอนธรรมะ ถ้าครูสอนธรรมะความต่างจากครูสอน เรื่องอื่นคืออะไร ครูสอนคณิตศาสตร์ ต้องรู้เรื่องคณิตศาสตร์ แต่พอบอกครูสอนธรรมะก็ต้องรู้เรื่องชีวิตรู้เรื่องธรรมะรู้เรื่องสิ่งที่ดีสำหรับชีวิตที่ควรจะทำ แต่ธรรมจารย์ท่านนี้ ได้ตั้งคำถามที่เป็นประโยชน์กับทุกคน ก็คือว่า ธรรมบัญญัติข้อใดเป็นเอกเป็นใหญ่กว่าธรรมบัญญัติทั้งปวง แสดงว่าท่านอาจารย์ผู้นี้นึกถึงลำดับความสำคัญ ของ ธรรมบัญญัติ ว่าอะไรเป็นที่เริ่มต้น อะไรเป็นที่ที่ควรกำหนดทิศทางของทุกอย่างที่จะตามไปนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นเหตุให้เราเห็นเลยนะครับว่า คำตอบขององค์พระเยซูคริสต์นั้นเป็นคำตอบที่จะบอกเราว่าสิ่งนี้ ให้ทุกคนฟัง ให้ทุกคนฟังว่า พระเจ้าของเราทรงเป็นพระเจ้าเดียวแสดงว่าลำดับความสำคัญที่เราต้องให้ตั้งลำดับอยู่ที่พระเจ้านะครับ และพวกท่านจงรักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจของท่านสุดความคิดสิ้นสุดกำลังของท่าน แสดงว่าความรักมีปริมาณไหม รักมากรักน้อยมีไหม รักใครมากรักใครน้อยมีไหม ถ้าคิดดูในครอบครัวของเรา เรามีพ่อแม่ลูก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  <laughs> แล้วแต่ว่ามีลูกกี่คน ความรักที่เรามีต่อแต่ละท่านนี้มีปริมาณไหม แต่สิ่งที่องค์พระเยซูคริสต์ได้ตอบชัดเจนเลยว่า หมดใจหมดทั้งหัวใจ นะครับเพราะฉะนั้นเรียงลำดับปริมาณความรักให้ถูกต้องแล้วเราจะได้อยู่ในทิศทางที่จะมีความสุขนะครับ อันนั้นเป็นรักพระเจ้า ต่อไปพระองค์บอกว่าธรรมบัญญัติที่สอง รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ในชีวิตจริง ผมพบว่า รักพระเจ้าทุกคนพร้อมที่จะทำ แต่พอบอกว่ารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองนี่หลายๆครั้งเรามีข้อจำกัด ผมมีเพื่อนบ้านใหม่ที่เป็นผู้เช่ามาอยู่บ้านข้างๆด้วยความ ที่จะเรียกว่ายังไม่ทันระวังกัน ออกไปนอกหน้าบ้านก็มี อุจจาระของสุนัขกองอยู่หน้าบ้านเพราะเพื่อนบ้านจูงมาแล้ว สุนัขถ่ายและท่านก็ไม่เก็บเข้าไปในถุงที่ควรจะเก็บ เราจะรักท่านได้ไหม ท้าทายนะ เพราะว่าคำว่ารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองเนี่ยฟังดูเหมือนง่าย แต่ในชีวิตแต่ละวันเนี่ยทั้งเพื่อนนอกบ้านและเพื่อนในบ้านเนี่ยหลายๆครั้งมีเรื่องที่เราไม่ถูกใจกัน และอันนี้เป็นองค์ประกอบหนึ่งของความรักคือว่าต้องให้อภัยไหม ถ้ารักไม่อภัยนี่นะครับ คุณจะรักไม่ได้ และคำที่คุณบอกว่าคุณรักก็จะเป็นคำพูดที่ไม่ตรงกับใจของเรา เพราะฉะนั้นรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองยากไหม ยากเหมือนกับที่เรามีผลของพระวิญญาณอยู่ไหม ผลของพระวิญญาณที่เรารับทราบในกาลาเทียบอกว่าขึ้นต้นด้วยความรัก จบลงด้วยการบังคับตน เพราะฉะนั้นความรักมีการบังคับตนไหม และเราบังคับตนได้ไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่องค์พระเยซูคริสต์ตอบ เป็นสิ่งที่จะกำหนด ว่าถ้าเราเลือกรักแล้ว เราจะรู้จักใจของเราไหม แล้วเราทำให้เกิดสุขได้ไหม เพราะนั้นสองข้อนี้ใหญ่กว่าธรรมบัญญัติทั้งสองนี้ ธรรมบัญญัติข้อไหนจะใหญ่กว่านี้ไม่มีแล้วมีสองข้อนี้ที่ใหญ่ที่สุด สิ่งนี้เรารับรู้ รับทราบมานานแล้ว คำถามสำหรับเราทุกคนรวมทั้งตัวผมด้วยว่าเราทำได้หรือยัง ท่านเปาโลก็จะบอกเราหลายๆผู้รับใช้พระเจ้าก็จะบอกเรา เรา พยายามให้มากที่สุด ให้ใกล้ที่สุดนะครับ น่าจะเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับการดำเนินชีวิตของเรา ธรรมจารย์ก็เลย ทูลว่า ดีแล้วอาจารย์เจ้าข้าท่านกล่าวถูกจริงว่าพระเจ้ามีแต่พระองค์เดียวและนอกจากพระองค์แล้วพระเจ้าอื่นไม่มีเลยนะครับก็คือลำดับความสำคัญที่ถูกต้องที่สุดที่เราจะมีไม่มีรูปเคารพอื่น และอันนี้จะเป็นประโยคที่สำคัญมากๆและซึ่งจะรักพระองค์ด้วยสุดจิตใจสุดความเข้าใจและสิ้นสุดกำลัง และรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองทั้งสองอย่างนะครับทั้งรักพระเจ้ารักเพื่อนบ้าน ประเสริฐกว่าเครื่องเผาบูชาและของถวายทั้งสิ้น ข้อสังเกตตอนนี้ไม่ได้ให้เราเลือกนะครับ ให้เราทำทั้งสองอย่าง แต่มีสิ่งที่เราทำแล้วดีที่สุดดีที่สอง แต่ไม่ใช่ว่าให้เลือก ดีที่สุดแล้วเอาดีที่สองไม่ใช่นะครับให้ทำทั้งสองอย่างแต่ให้เลือกลำดับความสำคัญให้ถูกต้องที่สุดให้ตรงที่สุด อย่าอ้างว่า ได้ทำแล้ว ได้ทำข้อสองแล้วเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งน้อยหน่อยก็ไม่เป็นไร อันนั้นก็คือการคิดตามใจของเรานะครับซึ่งจะไม่ตรงกับ ความหมายที่ องค์พระเยซูคริสต์ที่พระองค์ ตอบธรรมจารย์ท่านนั้น ทรงเห็นแล้วว่าคนนั้นพูดโดยใช้ความคิด จึงตรัสแก่เขาว่าท่านไม่ไกลจากแผ่นดินของพระเจ้า เราทุกคน ขณะที่เราทำงานที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน เราอยู่ไกลจากแผ่นดินของพระเจ้าไหม คำถามที่มีอยู่กับเราทุกคน เราไม่ได้อยู่ไกลจากแผ่นดินของพระเจ้า ผมอยากจะคิดว่าเราอยู่ในแผ่นดินของพระเจ้าด้วยกติกาที่ว่าถ้าเราทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าทำตามกฎเกณฑ์ของพระเจ้าเราอยู่ในแผ่นดินของพระเจ้า อย่างที่เราเข้าใจว่าถ้าเราอยู่ในแผ่นดินไทย เราต้องทำตามกฎหมายไทย ประมาณนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราเองถ้าเราเอาพระธรรม มาปฏิบัติเราก็จะไม่ไกลจากแผ่นดินของพระเจ้าและก็เราก็อยู่ในแผ่นดินของพระเจ้านะครับ อันนั้นเป็นเรื่องที่น่าคิดแต่ สิ่งที่องค์พระเยซูคริสต์พระองค์ตรัสกับเหล่าสาวก ในพระธรรมยอห์น ก่อนที่พระองค์จะทรงถูกตรึงที่กางเขนนะครับบอกว่า เรา ให้บัญญัติใหม่ไว้แก่เจ้าทั้งหลายคือให้เจ้ารักซึ่งกันและกัน เพราะอะไร เพราะสาวกที่มาอยู่กับพระองค์นั้นมาจากต่างถิ่นต่างพื้นเพต่างวัฒนธรรม รักองค์พระเยซูคริสต์นั้นรักได้ แต่รักซึ่งกันและกันนั้นรักได้ไหม ชิงดีชิงเด่นกันไหม เอาประโยชน์ตนไหม มีนิสัยเดิมไหม เวลามาอยู่รวมกันเรารักกันได้ไหม ศาสนกิจทุกท่านมาจากต่างถิ่นต่างที่พื้นที่กันเรารักกันได้ไหม อันนี้คือในความหมายนะครับ แล้วรักกันแบบไหนรักกันแบบการแสดงออกถูกต้องไหมนะครับ คือให้เจ้ารักซึ่งกันและกันเรารักเจ้าทั้งหลายมาแล้วอย่างไรจงรักกันและกันด้วยอย่างนั้น ตรงนี้ ธรรมเนียมไทยพ่อแม่ก็จะสอนลูกว่าพ่อแม่รักลูกนะ แล้วลูกๆต้องทำไม ต้องรักกันนะ พี่ต้องรักน้องนะ น้องต้องรักพี่นะ แหย่กันบ้างไม่เป็นไร ทะเลาะกันบ้างไม่เป็นไร แต่ต้องรักกันนะ อันนี้เป็นธรรมเนียม ที่เราปฏิบัติกันมา องค์พระเยซูคริสต์พระองค์ก็เป็นห่วงว่า ถ้าสาวกของพระองค์หรือผู้ที่เชื่อพระองค์แล้วถ้ารักกันแสดงว่า เรายินดีจะเข้าใจ และมองข้ามบางสิ่งบางอย่างแต่ไม่ได้มองข้ามแบบเพิกเฉยนะครับมองข้ามแบบเข้าใจ รับรู้และให้อภัย2 ปีที่เราอยู่ในภาวะโควิดนี้ ผมเองอยู่ที่บ้านเกือบจะเรียกว่า24 ชั่วโมง อยู่กับภรรยาและลูกมีอะไรที่ไม่ถูกใจกันไหม คำตอบที่แน่นอนคือมี เรายอมรับไหม เรามองข้ามบางอย่างได้ไหม เพราะทุกคนเป็นตัวของตัวเองไหม พระเจ้าไม่ได้บังคับความเป็นตัวของเราเองนะครับแต่พระเจ้าขอให้เราเนี่ยบังคับใจของเราที่จะ ทำหลายสิ่งหลายอย่างเป็นการแสดงความรักเช่นหนึ่ง รักแบบไม่เห็นแก่ตัว ข้อนี้ก็ยากไหม ข้อนี้ยากมากๆถ้าเราไม่บังคับตน รักแบบไม่เห็นแก่ตัวเนี่ยแสดงออกง่ายหรือยาก เรารู้ไหมว่าใครรักแบบเห็นแก่ตัวใครรักแบบไม่เห็นแก่ตัว ใครรักแบบอยากได้ประโยชน์หรือใครรักแบบเอื้อประโยชน์เอาประโยชน์ รู้ไหม ด้วยความเป็นผู้ใหญ่ของเราเนี่ยเรารู้ไหม คำตอบคือรู้แน่นอนจะพูดหรือไม่พูดเท่านั้นเอง นะครับรักแบบไม่เห็นแก่ตัวรักแบบเสียสละ ตัวอย่างของการเสียสละคือองค์พระเยซูคริสต์ตัวอย่างของการเสียสละในครอบครัวก็คือคุณพ่อคุณแม่ ผู้ใหญ่ตัวอย่างของการเสียสละในโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนที่ผมเห็นชัดเจนก็คือหลายๆท่านไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งไหนก็ตาม แต่ที่พวกเราตระหนักดีคือดร.แวลส์อาจารย์หมอแววอาจารย์หมอประสงค์อาจารย์หลายๆท่านที่เป็นผู้นำ รวมทั้งทางฝ่ายทุกฝ่ายแล้วนะครับที่ทุ่มเทเอาใจใส่ไม่เห็นแก่ตัวเสียสละและเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้รับใช้พระเจ้า ไม่เห็นแก่ตัวเสียสละเข้าใจไหมคนที่เข้าใจคนอื่นคือคนที่ได้รับพระคุณของพระเจ้า ให้สมอง ที่ ยำเกรงพระเจ้าและพร้อมที่จะเข้าใจคนอื่น และที่สำคัญที่สุดก็คือ ลำดับที่4ให้อภัยได้1ไม่เห็นแก่ตัว2เสียสละ3เข้าใจ4ให้อภัยอันนี้คือการแสดงความรักที่องค์พระเยซูคริสต์แสดงเป็นแบบอย่าง เราทำได้ไหมมีเวทีที่จะแสดงออกไหม ในแผนกเรามีเวทีที่จะแสดงออกไหม ในโรงพยาบาลเรามีเวทีที่จะแสดงออกไหม ใครบ้างที่จะต้องเป็นผู้แสดง ผมตั้งข้อสังเกตว่าในแผ่นดินของพระเจ้าในสถานที่ของพระเจ้าแล้วทุกท่านตั้งแต่ ท่านผู้ที่ใหญ่ที่สุดถึงผู้ที่ปฏิบัติงาน หน้างานทั้งหมด แต่ ข้อสังเกตก็คือว่าแบบอย่างขององค์พระเยซูคริสต์นะครับพระองค์ทรงรักและพระองค์ทรงเป็นผู้นำแบบเป็นผู้ที่รับใช้ ทุกคนที่พระองค์อยู่ด้วยล้างเท้าสาวก เอาใจใส่ทุกอย่าง อันนั้นคือแบบอย่างของผู้นำที่แสดงความรักแบบไม่เห็นแก่ตัวไม่ใช้อำนาจเสียสละเข้าใจและให้อภัย อันนี้คือแบบอย่างขององค์พระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงอยากให้เรามีความรักแบบนี้ให้เจ้ารักซึ่งกันและกัน รักแบบนี้เพราะฉะนั้นทุกท่านต้องรักแบบที่องค์พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงรักนะครับ สิ่งนี้ทำแล้วอะไรเกิดขึ้นถ้าเจ้าทั้งหลายรักซึ่งกันและกัน ดังนี้แหละคนทั้งปวงก็จะรู้ได้ว่าเจ้าทั้งหลายเป็นสาวกของเรา แสดงว่า ถ้าเราติดป้ายหน้าผากของเราว่าเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเป็นผู้ที่เชื่อพระเจ้า พื้นที่ในหน้าผากของเราที่เป็นป้ายนั้น มีวงกลมหรือมี วงเล็บอยู่ว่ารัก รัก ทุกคนพอเห็นว่าผู้รับใช้พระเจ้านึกถึงความรักของพระเจ้า เพราะฉะนั้น จะเป็นหน้าที่ของเรา ที่ถ้าเราติดป้ายว่าเราเป็นผู้รับใช้พระเจ้าแล้ว ชื่อเล่นของเราคือรัก ต้องคล้องจองกัน ไม่อย่างนั้น ทุกคนจะเข้าใจและจะไม่ให้เกียรติไม่ถวายเกียรติต่อพระเจ้านะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ เราได้รับทราบกันมาตลอดว่า เป็นสิ่งที่พระเจ้ากำหนดให้เราทำแล้วเราขอบพระคุณพระเจ้าไหม ท่ามกลาง2 ปีกว่าที่ผ่านมาของโควิด เรายังขอบพระคุณพระเจ้าได้ไหม เรายังสรรเสริญพระเจ้าได้ไหม และสิ่งที่พระองค์ต้องการจากเรา ไม่ใช่เครื่องเผาบูชาไม่ใช่ของถวายแต่เป็น ความเชื่อฟัง จะเป็นการทำตามอย่างที่พระองค์มีพระประสงค์ถามว่าเราไม่รู้ใจพระเจ้าไหมคำตอบคือไม่ใช่ เรารู้ใจพระเจ้าเรารู้พระประสงค์ของพระเจ้าแต่เราจะทำได้หรือไม่ทำไม่ได้นั้นอยู่ที่เราบังคับใจตัวเราเอง และเราให้ลำดับความสำคัญ เรารับใช้บนเงื่อนไขของพระเจ้าได้ไหมถ้าได้ เราก็ต้องบางครั้งผมยอมรับนะครับบางครั้งเราต้องบังคับใจตัวเองมากๆหรือใช้คำธรรมดาว่าเราต้องฝืนใจมากๆเลย เพราะอะไรเพราะเราทุกคนมีธรรมชาติบาปอยู่ แต่สิ่งนั้น องค์พระเยซูคริสต์ก่อนที่พระองค์จะทรงจากไปพระองค์ได้ บอกกับสาวกไว้ว่าตอนที่เราไม่อยู่กับท่าน พระบิดาจะให้พระวิญญาณบริสุทธิ์มาอยู่กับท่าน แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นผู้ช่วยท่าน ที่จะแจ้งความจริงทุกอย่างและอยู่กับท่านเพื่อช่วยให้ท่านทำได้ในสิ่งที่ท่านทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรายอมเชื่อฟังและทำตามบนเงื่อนไขของพระเจ้าแล้วพระเจ้าสัญญาว่าจะให้องค์พระผู้ช่วยคือองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์มาอยู่กับเราและก็เป็นพรให้เรา ถ้าเรารับพรนั้นมาเรารับของประทานมาสิ่งที่เราตอบแทนพระคุณของพระเจ้าได้ก็คือเป็นพร เป็นพร ผมเชื่อเลยนะครับว่าทุกท่านที่อยู่ด้วยกันวันนี้เราได้รับพรจากพระเจ้า และหน้าที่ของเราก็คือเป็นพรและจะเป็นพรได้ก็ต่อเมื่อเราแสดงความรัก และเราเลือกที่จะรัก กับทุกคนแม้ว่าจะไม่ถูกใจเราเพราะอะไรเพราะเราจะตั้งเงื่อนไขของความรักของเราอยู่ว่าหนึ่งเรารักแบบไม่เห็นแก่ตัว ข้อนี้ก็ยาก ยากมากๆแล้ว สองเราจะรักแบบเสียสละ สามเราจะรักแบบเข้าใจความเข้าใจนี้คือความท้าทายเราเข้าใจคนอื่นเราเข้าใจตัวเราเราเข้าใจสถานการณ์ อะไรบ้างที่เราเข้าใจ และเราพร้อมที่จะให้อภัยไหม ถ้าเราให้อภัยได้ความรักของเราจะยั่งยืน แต่ถ้าเราให้อภัยไม่ได้เราจะจมอยู่กับความคิด ที่เป็นทางลบกับแต่ละคนแต่ละสถานการณ์แล้วความสุขของเราจะไม่มีนะครับ ทุกครั้งที่ความคิดของเรา อยู่ในความรักเราจะเป็นสุข แต่ทุกครั้งที่ความคิดของเราอยู่กับความเกลียดความโกรธความไม่พอใจเราจะอยู่กับความทุกข์เพราะฉะนั้นในแต่ละวันทุกคนเลือกได้ไหม จาก B to D ระหว่างทางคือ C choose chosen เราเลือกได้ไหมถ้าเราเลือกได้ อยากจะขอ เน้นว่าเลือกรักเถอะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ในตำแหน่งงานใดก็ตามถ้าเราเลือกที่จะรัก เรามีโอกาสแสดงพระคุณของพระเจ้าตอบแทนพระคุณของพระเจ้าได้เสมอ ได้เสมอ แล้วเราจะเป็นพยานให้ทุกคนขอบพระคุณพระเจ้านึกถึง สิ่งดีที่พระเจ้าได้ทรงกระทำให้เรา มาตั้งแต่1949จนถึงปัจจุบัน และเราเป็นผู้ที่จะต้องสานต่อ พระคุณของพระเจ้าเป็นพร มีโอกาส ยิ่งในภาวะวิกฤตยิ่งเป็นโอกาสเพราะทุกคนต้องการความรักต้องการความเข้าใจต้องการความเอาใจใส่ ให้ได้ไหม ถ้าให้ได้ สิ่งนี้จะเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของเราทุกวัน ทดสอบได้ทุกวันไหม ทดสอบได้ทุกวันนะครับก็ขอพระเจ้าอวยพรให้เราได้มีโอกาส ที่จะทุกครั้งที่เราทำงานเราตั้งอยู่บนเงื่อนไขสองอย่างที่องค์พระเยซูคริสต์บอกรักพระเจ้ารักเพื่อนบ้านและทุกคนที่อยู่กับเรานั้นคือผู้ที่เราต้องเอาใจใส่เสมอ และเราต้องบังคับตัวเราเองให้เกิดความรักที่ถูกต้องรักที่ไม่เห็นแก่ตัวรักที่เสียสละรักที่พร้อมจะเข้าใจรักที่พร้อมที่จะให้อภัย ก็ขอบพระคุณพระเจ้านะครับขอเราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ ที่เตือนให้ข้าพทั้งหลายทุกคนนั้นได้ใช้เวลาใช้โอกาสใช้พระพรของพระองค์เจ้านั้นได้มีชีวิตอยู่ด้วยความรักและทำสิ่งที่เกิดประโยชน์และทำสิ่งที่ทุกคนเห็นว่าดีเพื่อพระองค์จะได้ทรงรับ เกียรติและทรงได้รับสิ่งที่ เป็นการตอบสนองต่อพระคุณของพระองค์ขอ ได้ทรงโปรดอวยพระพรแก่ทุกคนที่ผ่านเข้าออกที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนแห่งนี้ให้ได้เห็นพระคุณและความรักของพระองค์โดยผ่านทางการประพฤติการแสดงออกของข้าพทั้งหลายทุกๆคนด้วยขอบพระคุณในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
พระเจ้าเป็นความรัก ประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างดวงกมล ผู้ถูชน พ้นราคี อาเมน
พระเจ้าอวยพรครับ